สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ปิ๊กขอทำคลิปนะคะแซกดูไบนะคะหรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบรพาสเดทนะคะงานค่อนข้างสวยมากนะคะสวัสดีค่ะนะคะ คนขายนะคะก็มีสไตล์นะคะคนซื้อก็มีสไตล์อีกค่ะทุกคนนะคะเพราะว่างานตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าโดยทั่วไปเนี่ยไม่ใช่ว่าคนทั่วไปจะใส่นะคะก็คือต้องเป็นคนมีสไตล์นะคะมีไลฟ์สไตล์นะคะแล้วก็คนที่ซื้อไปขายก็ต้องมีสไตล์อีกเหมือนกันนะคะเพราะว่างานตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นงานที่ คือ ค่อนข้างจะไฮโซไฮโซนิดนึงค่ะ นะคะคนใส่ก็ต้องไฮโซนะคะแล้วก็ต้องมีสไตล์ด้วยนะส่วนคนที่จะซื้อไปขายก็ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะทันสมัยนะคะแล้วก็จะต้องแบบขายงานประมาณนี้ได้นะคะ นะคะเพราะว่างานค่อนข้างจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะก็คือทั้งกระสอบเลยค่ะ นะคะก็คือเป็นแซกดูไบนะคะก็จะเป็นทรงนี้หมดเลย นะคะทรงประมาณแบบ เมียเจ้าของบ่อน้ำมันอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ หนึ่งกระสอบสี่สิบห้ากิโล นะคะมีประมาณสองร้อยชุด นะคะกระสอบนี้ปกติอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท วันนี้เอามาเซลล์นะคะลดราคาที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ถามว่างานตัวนี้จำเป็นต้องมาเซลล์ไหมไม่ได้มีความจำเป็นต้องมาเซลล์ค่ะแต่เพียงแค่อยากจะให้ลูกค้านะคะที่ติดตามนะคะบางท่านที่แบบไม่เคยได้งานแบบนี้แล้วก็ไม่เคยทราบว่าเรามีงานแบบนี้ด้วยนะคะก็จะได้เอาตรงนี้นะคะไปลองไปดูค่ะลองไปต่อยอดดูนะคะเผื่อว่าตัวนี้จะสามารถไปต่อยอดเพิ่มมูลค่านะคะตัวนี้รับรองค่ะว่าไปแขวนเนี่ยนะคะสองร้อยชุดเต็มร้านพอดีนะคะแล้วก็สวยด้วยนะคะสวยมีสไตล์มาก นะคะเพราะว่ามันจะเป็นแบบแบบนี้ทรงแบบนี้ทั้งกระสอบเลย นะคะเป็นแบบนี้ทั้งกระสอบเลยแล้วก็งานผ้ามันจะออกลื่นๆนะคะลื่นๆมือหนึ่งเยอะมาก ค่ะมือหนึ่งเยอะเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้มือหนึ่งเยอะมาก นะคะฝากไว้นะคะสำหรับใครที่นะคะเพิ่งเข้ามานะคะหรือว่าลูกค้าที่ ดูตอนไลฟ์สดแล้วภาพมันไม่ค่อยชัดนะคะ นะคะลองมาดูตรงนี้ค่ะเวลาที่เอามาแขวนเสร็จแล้วคือสวยงามเชียวนะคะฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับงานตัวนี้นะคะใครสนใจก็สามารถหลังไมค์ได้เลยนะคะ ราคาปกติ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ไม่ขายค่ะนะคะวันนี้ขายให้คุณในราคากระสอบละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สวยเชียว นะคะสวยแน่นอนเลยค่ะ นะคะโอเคค่ะ